แม้จะมีการเรียกร้องจากนานาประเทศให้อิสราเอลและกลุ่มฮามาสทำสัญญาหยุดยิง แต่ความรุนแรงยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง เป็นเหตุให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ในจำนวนนี้เป็นกองกำลังติดอาวุธกว่า สามร้อย คน ส่วนทหารและพลเรือนอิสราเอลเสียชีวิตกว่า ห้าสิบ คน อย่างไรก็ตามตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ทำให้ทั้งสองฝ่ายล้มเลิกการโจมตี โดยฮามาสยืนยันจะต่อสู้จนถึงที่สุดจนกว่าอิสราเอลจะยกเลิกการปิดกั้นดินแดน ขณะที่อิสราเอลประกาศกร้าวว่าจะต้องทำลายอุโมงค์ของฮามาสทั้งหมด สำหรับอิสราเอล อุโมงค์ของกลุ่มฮามาสเป็นเส้นทางอันตรายที่ช่วยให้กลุ่มเข้าถึงอาวุธได้ โดยที่อิสราเอลไม่มีทางตรวจสอบ อีกทั้งยังเป็นแหล่งกบดาน และเป็นเส้นทางสำคัญที่เข้าถึงพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอล กองทัพอิสราเอลเผยว่าพบอุโมงค์ทั้งหมด สามสิบสอง อุโมงค์ และทางเข้ากว่า หกสิบ จุด ขณะที่ทางการอียิปต์มีรายงานว่าได้ทำลายอุโมงค์ของฮามาสกว่า หนึ่งพันหกร้อย อุโมงค์ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ายังมีการขุดเพิ่มเรื่อยๆ แม้การสร้างแต่ละจุดจะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง เก้าสิบหก ล้านบาทก็ตาม หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลคาดการณ์ว่าฮามาสมีจรวดไว้ในครอบครองประมาณ หนึ่งหมื่น ลูก และยิงเข้ามาในอิสราเอลได้สำเร็จกว่า สองพันหกร้อย ลูกขณะที่ระบบป้องกันขีปนาวุธสกัดไว้ได้กว่า สามพัน ลูก เท่ากับว่าฮามาสใช้จรวดไปแล้วประมาณร้อยละ หกสิบ แต่ผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าฮามาสน่าจะมีจรวดมากกว่านี้ และไม่มีใครทราบได้ เช่นเดียวกับจำนวนอุโมงค์ที่ยังคงเป็นความลับ การยิงมิสไซล์สกัดจรวดของอิสราเอลต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายสูงลิบถึงกว่า สอง ล้านบาทต่อครั้งนั่นหมายความว่าตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ Protective Edge เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม อิสราเอลใช้งบประมาณในการยิงสกัดจรวดไปแล้วนับพันล้านบาท ซึ่งทางการอิสราเอลภาคภูมิใจในเทคโนโลยีนี้ และยืนยันจะใช้งานต่อไป และตัวเลขสุดท้ายที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือจำนวนประชากรของทั้งสองฝ่าย ใน Gaza มีประชากรประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนคน ขณะที่ฝั่งอิสราเอลมีประชากรราว แปด ล้านคน แต่จากรายงานของเยรูซาเล็มโพสต์ สื่อท้องถิ่น พบว่าชาวอิสราเอลส่วนใหญ่เห็นด้วยกับปฏิบัติการทางทหารของรัฐบาลเพื่อปราบกลุ่มฮามาส แม้จะมีรายงานความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง